สวัสดีครับ นี่คือหน้ากาก 3 ช่องของ Bticino รุ่น Matic นะครับ หน้าที่การทำงานของมันคือ เราสามารถที่จะเลือกใช้ว่าเราจะใส่สวิตช์ไฟทั้ง 3 ช่องทั้ง 3 ตัว หรือว่าปลั๊กทั้ง 3 ตัว และจะเลือกใช้ปลั๊กกาวคู่ตัวเดียวก็ได้ครับ ส่วนวิธีการใช้งานของมันคือ เราต้องแกะเทมเพลตนี้ออกมา อย่างนี้นะครับ และเราใส่ปลั๊กกาวคู่ ลงไปกดให้แน่นนะครับ อย่างนี้นะครับ และใส่หน้ากากลงไป กดให้แน่นนะครับ วิธีการใช้งานของมันก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ